กราบสวัสดีญาติโยมสาธุชนหมู่มวลมิตรสหายทั้งหลายที่ได้หลงพลีใจและพลีกายเข้ามาร่วมชมนะครับในชุดสื่อการสอน <laughs> Guitar Picking เกากีตาร์ง่ายนิดเดียวนะครับที่เหลือยากหมดเลย <laughs> คันตมูก <laughs> คันตมูกติดกันมาสาม สามตอนนะครับในตอนนี้ก็เข้ามาสู่เรียกได้ว่าเป็นช่วงกลางๆของของชุดสื่อการสอนชุดนี้นะครับที่ตั้งใจวางเอาไว้ว่า กี่ตอนก็ไม่รู้ละ <laughs> ลืมแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดู <laughs> นะครับในบทนี้เป็นบทที่ห้านะครับบทที่หนึ่ง สอง สาม สี่ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องของพื้นฐานกันไปมากมายเลยซึ่งเชื่อเหลือเกินว่านะครับถ้าดูไปฝึกไปดูไปฝึกไปซึ่งน่าจะใช้เวลาบทละประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเล่นในจังหวะพื้นฐานได้บ้างแล้วนะครับ แล้วใน ตอนท้ายของบทที่สี่เนี่ยผมได้ส่งท้ายเอาไว้ว่า ในบทนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องของการผสมผสานการเล่น เพราะการเล่นกีตาร์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะให้ดีดธรรมดา มันก็ดู ดูธรรมดาไม่มีอะไรถ้าจะให้เกาเฉยๆ ถึงแม้ว่าจะมีการเกาแบบว่า สายคู่อย่างที่เราได้อยู่กันในบทที่สี่มาแล้วมันก็ยังเฉยๆนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องทริคเทคนิควิธีการว่าเฮ้ยมันจะมีวิธีการไหนที่สามารถที่จะแบบว่าผสมผสานระหว่างการสตรัมหรือว่าการตีคอร์ดลงไปพร้อมกับการเกากีตาร์ธรรมดาได้นะครับอ่ะผมยกตัวอย่างเช่น เพลงแรกเอาเป็นบทเพลงแบบว่าเก่าๆก่อนละกันนะครับเก่าๆก่อนละกันนะครับ เพลงนี้เนี่ยรุ่นคุณพ่อคุณแม่ของเราหรือถ้าเป็นคุณพี่ที่อาจจะอายุเลยสามสิบ สามสิบอัพแต่แต่เกือบจะสี่สิบ อุ๊ย แอบบอกอายุตัวเองด้วยอย่างผมเนี่ย <laughs> น่าจะได้ได้ได้เคยรู้จักนะครับน่าจะเคยรู้จักมันชื่อเพลงว่าตัดใจไม่ลงนะครับตัดใจไม่ลงมันร้องแบบนี้ โอ้เอ๋ยหัวใจ ทำไฉนถึงจะลืมเขา เร็วไปเร็วไปช้าหน่อย เขาไม่รักเรา จะมัวเศร้าอยู่ทำไม นั่นไงแคบเลย เขาเคยบอกรักเรา มันจะเล่นประมาณนี้นะครับ ก็คืออยู่ในคีย์ของเอ่อ D minor แล้วก็ใช้การเล่นแบบว่าแค่เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม เบส อันนี้คือ pattern ธรรมดาที่เราสามารถใส่เข้าไปในเพลงนี้ได้นะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่รู้ว่าเพลงนี้ร้องยังไงลองไปหาฟังดูเนาะในนี่แหละใน YouTube เนี่ยไม่ต้องไปหาฟังไหนไกลหรอกนะครับอ่าแล้วก็ ดูโฆษณาเขาด้วยนะเออให้ให้เจ้าของคลิปเขาได้สตุ้งสตังค์บ้างดูฟรีแล้วยังบ่นอีกมีโฆษณา กินน้ำแป๊บ ถ้าเราดีดธรรมดาแบบเมื่อกี้ มันก็ธรรมดาใช่ไหมมันไม่ได้มีอะไรพลิกแพลงนะครับ คราวนี้เราก็มาเพิ่มเพิ่มเอาหัวข้อของบทที่สี่เนี่ยมาใส่เพิ่มเติมก็คือการดีดสายคู่ดีดเบสสายคู่โอเอยหัวใจใช่ไหมแทนที่จะดีดเบสธรรมดาโอเค <coughs> ขอขออภัย <coughs> กลืนเรียบร้อยแล้วเราเกี่ยวสายสองคู่มันเข้าไปด้วยเห็นไหมฮะมันก็ทำให้บทเพลงเนี่ย มีมิติมากขึ้นใจ พอขึ้นมาคอร์ดที่สอง ก็ดีดสายหกเป็นเบสแล้วก็คู่กับสายสองมิติมันก็มากขึ้นอีกแล้วทำไฉนถึงจะลืมเขา เห็นไหมมันมีทั้งเสียงเบสแล้วก็เสียงเมโลดี้ เขาไม่รักเรา จะมัวเศร้าอยู่ทำไม อันนี้คือการดีดธรรมดาคราวนี้ถ้าเราอยากจะเพิ่มเรื่องของการ strum เข้าไปล่ะอ่าเรื่องของการตีคอร์ดเข้าไปล่ะนะครับหลักๆเลยนะครับหลักๆเลยการ strum เนี่ยทุกคนจะเข้าใจคิดเสมอว่า เอ่อต้องใช้ pick อย่างเดียว ผมบอกได้เลยว่าไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นนักกีตาร์บางคนก็ไม่ไม่ไม่ต้องใช้ pick ในการ strum อย่างเช่นผมเนี่ย ผมเป็นคนที่ไม่ถนัดการใช้ pick ผมก็จะใช้นิ้ว ใช้นิ้วในการดีดโดยการอาจจะมี pick เป็น pick นิ้วหรือ ไว้เล็บยาวในลักษณะนี้นะครับไว้เล็บยาวลักษณะนี้เราก็จะสามารถ strum มันได้แบบว่า เอ้ยเป็นคุณภาพที่แบบว่าไม่ต้องไปสรรหา pick ราคาแพงที่ไหนเลยนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง ดูแลนิดนึงเพราะว่าถ้าไม่ดูแลเล็บจะดำสกปรกน่าเกลียด <laughs> อ้าวเมื่อเราเล่น เราสามารถที่จะใส่อะไรเข้าไปก็ได้นะครับในช่วงจังหวะเปลี่ยนแทนที่จะเบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามเปลี่ยนก็ ก็เพิ่มเติมการการ strum การตีคอร์ดเข้าไปเป็นเบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม เนี่ยมีการ ลงขึ้นลงขึ้นลง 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 แล้วก็กลับมา ลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยน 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 ลงขึ้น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 เปลี่ยนเนี่ยเราสามารถที่จะ ใส่อะไรเข้าไปก็ได้นะครับไม่ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะเฮ้ยมันมันมันจะใช่หรือเปล่าตอนนี้เรากำลังเกานะเรากำลังเรากำลังตีคอร์ดนะเรากำลังเกานะอยากจะบอกเหลือเกินว่าดนตรีอย่าไปคิดมากอย่างนั้นนะครับถ้าท่านคิดมากอย่างนั้นเนี่ยท่านจะ ปวดหัว คือดนตรีมันมันไม่มีแบบแผนอะไรตายตัวแต่มันมีกรอบนะครับพอบอกว่าไม่มีแบบแผนอะไรตายตัวเนี่ยบางคนจะแบบว่าเฮ้ยงั้นเล่นอะไรก็ได้สิ ไม่ได้ <laughs> อย่างน้อยๆมันต้องมีกรอบของมันอยู่อย่างตอนเนี้ยเรากำลังดีดโดยการ เล่น pattern การเกาธรรมดาแต่วันหนึ่งเราอาจจะแบบว่าเพิ่มเติมสีสันให้มันโดยการหนึ่ง สาม ลง ลงลงลง ลง ลงลงลง ไม่จำเป็นต้องเป็นเพลงนี้จะเป็นเพลงอื่นก็ได้จะเป็นเพลงไหนก็ได้เราสามารถที่จะเล่นในลักษณะนี้ก็ได้นะครับจะดีจะกวาดจะเกาจะขยี้จะขยำจะแบบว่า อัดแรงๆแล้วก็ อ่าทุกทุกอย่างทำได้หมดนะครับทุกอย่างทำได้หมดโอเคผมให้แบบฝึกหัดในการฝึกไปแล้วกันนะครับผมโดย จับคอร์ด C ครับผมจับคอร์ด C แล้วเกาธรรมดาสายคู่แบบนี้ สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สามลงลง ลงขึ้นลงขึ้นลงสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามลงลง ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามลง ลงลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามลง ฝึกใน pattern นี้เอาง่ายๆก่อนนะครับคราวนี้อ่ะเรามาฝึกในแบบฝึกหัดที่เรียกว่าอ่าเป็นชุดคอร์ดละกันเหมือนเดิมครับผมเราใช้ชุดเดิมคือ C A minor F แล้วก็ G นะครับโดยการดีดลักษณะนี้ pattern ธรรมดาก่อนนะครับอ่ะรวมกันไปเลยเป็น เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สามลงลงขึ้นเปลี่ยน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 ช้าๆนะครับไปช้าๆในลักษณะนี้นะครับผมคือ เบสสามสองสามลงลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยนสามสองสามหนึ่งสามสองสามเปลี่ยนสามสองสามหนึ่งสามลงลงขึ้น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 เปลี่ยน เล่นให้คล่องนะครับเล่นให้คล่องเอาแบบง่ายๆแบบนี้ไปก่อนนะครับเอาแบบง่ายๆแบบนี้ไปก่อนแล้วก็เมื่อท่านคล่องแล้วใส่จินตนาการของตัวเองเข้าไปนะครับใส่จินตนาการของตัวเองเข้าไปไม่ว่าจะเป็น การดีดระหว่างกลางหรือเปลี่ยนแพทเทิร์นการดีดให้มันดูวุ่นวายมากกว่าที่ผมทำไปก็สามารถทำได้นะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับมือสามสองสามลง เนี่ยเราใส่จินตนาการเข้าไป พระรำ มันไม่มีอะไรยุ่งยากครับผมมันไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับนอกเสียจากว่าท่านจะใจร้อนจนเกินไปจนไม่สามารถที่จะ ทำได้นะครับ คือคือประเด็นของมันเนี่ยอย่าใจร้อนให้ใจเย็นๆนะครับทุกคนที่เก่งๆหรือแม้กระทั่งตัวผมเองซึ่งซึ่งก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายเนี่ยกว่าที่จะเล่นได้แบบนี้ เราต้องอยู่กับมันแบบชนิดที่เรียกว่า ขออนุญาตใช้คำว่าซ้ำๆซากๆเลยนะครับซ้ำๆซากๆเลยคืออยู่กับมันอย่างนั้นอยู่ วนอยู่กับมันอย่างนั้นอยู่ร่ำไปคือคือไม่ไปไหน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใจร้อนถ้าใจร้อนมันจะเกิดอาการที่ว่าห่วงหน้าพะวงหลังนะครับถ้าเล่นสี่คอร์ดต่อเนื่องกันยังไม่ได้ตัดทอนมันลงมาครับเอาแค่สองคอร์ดก่อนคือเบสสามสองสามลงลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยนสามสองสามลงลงขึ้นลงขึ้น สามสองสามลงลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยนสามสองสามลงลงขึ้นลงขึ้นเปลี่ยนเนี่ย วนเวียนไปแค่นี้วนเวียนไปแค่นี้นะครับไม่ต้องอะไรมากมาย อ่ะเรามาขออนุญาตเพิ่มอีกหนึ่งบทเพลงนะครับเมื่อกี้เนี่ยเป็นเพลงเอ่อ ตัดใจไม่ลงซึ่งมันเป็นลักษณะของการดีดแบบชนิดที่เรียกว่าหนึ่งคอร์ดต่อหนึ่งห้องอ่ายังจำประโยคนี้กันได้ใช่ไหมครับหนึ่งคอร์ดต่อหนึ่งห้องคืออะไรก็คือนับสี่ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็เปลี่ยนสองสามสี่แล้วก็เปลี่ยนสองสามสี่แล้วก็เปลี่ยนคราวนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างอีกหนึ่งบทเพลงที่เป็นเพลงอมตะอีกเพลงแล้วกันนะครับชื่อเพลงว่า เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอาราม นับพาเจ้านวลดูงามเย็นชื่นน้อยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา เดือนเพ็ญหรือว่า The Moon พระจันทร์นั่นเอง <laughs> เก่งภาษาอังกฤษไม่ต้องถามว่าเรียนมาจากไหน <laughs> YouTube เพลงนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับนอกจากการที่เราจะมาฝึกเรื่องของการดีดไปด้วย กวาดไปด้วยสตรัมไปด้วยนะครับความพิเศษมันก็คือว่า ในหนึ่งห้องเพลงคือสี่จังหวะเนี่ยมันมีสองคอร์ดก็คือเราจะต้องเปลี่ยนให้ทันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันมันจะไม่สามารถเล่นให้ครบ pattern ได้ไม่ว่าจะเป็น pattern เบสสาม สอง หนึ่ง สาม สอง สามเบสสาม สอง หนึ่ง สาม สอง สามเบสมันจะไม่สามารถเล่นให้ครบ pattern ได้นะครับหรือจะเป็น pattern เบสสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สามเบสเราก็ไม่สามารถที่จะมีปัญญาเล่นให้ครบ pattern ได้นะครับจำได้ไหมครับ keyword ที่ผมให้ไว้ในบทที่แล้วในกรณีที่เจอเพลงลักษณะนี้ เล่นยังไงนะครับ เล่นถึงแค่ไหนเอาแค่นั้นแล้วเปลี่ยนคอร์ดเลยไม่ต้องไปเสียอกเสียใจเสียดายระคนปนทุกข์จนต้องหันเหไปเสพยาเสพติดไม่ต้องนะครับเล่นถึงแค่ไหนแค่นั้นอย่างคอร์ดแรกมันเป็นคอร์ด G เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นไหมเราดีดเบสสามสองสามแล้วก็เปลี่ยนไปเลยไม่ต้องไปแบบเฮ้ยชิบหายกูยังไม่ได้ดีดสายหนึ่งเลยทำไงดีวะเอ้ยกูผิดแน่เลยครูตีแน่เลย ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ โอ้เนี่ยใจเย็น <laughs> นะครับถึงแค่ไหนก็เอาแค่นั้นเอาแค่นั้นจริงๆไม่ไม่ต้องไปอะไรมากมายแต่ เพิ่มลูกเล่นเพิ่มสีสันเพิ่มลีลาให้มันโดยใช้นิ้วกลางหรือนิ้วนางนิ้วกลุย เล่นทุกตอนเล่นตั้งแต่ยุคแรกๆที่ทำคลิปมาจนทุกวันนี้ก็ยังไม่เลิกเล่นไม่อายเขาบ้างเนี่ย นะครับ ใช้นิ้วกลางนิ้วนาง เกี่ยวมันขึ้นมาหมดเลยทั้งสามสายนะครับมันจะได้โดนโน้ตทั้งหมดในจังหวะที่สองนะครับลักษณะนี้ครับผมเบสสามเกี่ยวสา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 มเบสมันก็จะได้ครบทุกเสียงทุกโน้ตนะครับมันก็จะได้ครบทุกเสียงทุกโน้ตอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าถ้าเราเล่นเพลงนี้ในลักษณะของการผสมผสานระหว่างการเกาไปด้วย กับการสตรัมการดีดไปด้วยนะครับมันจะเป็นในลักษณะยังไงนะครับมันจะสวยงามแค่ไหน ง่ายมากง่ายมากนะครับง่ายมากก็คืออ่ะเราเริ่มกันเลยนะครับดีดเบสปั๊บ พอจะนึกภาพออกหรือยังฮะพอจะนึกภาพออกหรือยังครับผมในจังหวะบางทีที่มันต้องรวบเราไม่จำเป็นที่จะต้องโอ้โหเกาสายตลอดเวลาก็ได้นะครับเราไม่จำเป็นเลยเราไม่จำเป็นเลยเราสามารถที่จะเพ็ญ สวยเย็นเห็นนารานนภาเจ้านวลดูงามเย็นชื่นน้อยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา โลโก้ข้างหลังดับ แหมไม่ได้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 เราต้องมีโลโก้ปูเก๋า ใช้ความรู้สึกลักษณะนี้ในการดีดนะครับไม่ต้องไปเอาทฤษฎีอะไรมาครอบหัวตัวเองให้วุ่นวายให้ตัวเองรู้สึก ว่าทำอย่างนั้นแล้วไม่ใช่ทำอย่างนี้แล้วไม่ถูกไม่ต้องนะครับไม่ต้องใช้ความรู้สึกณขณะนั้นดีดและเล่นไปเลยประโยชน์ของมันของการเล่นแบบนี้คืออะไรรู้ไหมคือเราจะได้ทั้งเสียงที่เป็นเสียงของการสตรัมคอร์ดแน่นๆหรือว่าการตีคอร์ดแน่นๆอย่างเงี้ยผสมผสานไปกับเสียงเมโลดี้ของการเกาที่มันจะเข้าคลอ เข้ามา ทำให้สีสันของการเล่นของเรามัน มันดูสวยงามมากขึ้นนี่แหละครับนี่นี่คือสิ่งที่อยากให้ ทุกท่านได้คิดได้เข้าใจเวลาที่ ฝึกฝนเรื่องของการดีดกีตาร์ต่างๆนะครับไม่ต้องไปจมอยู่กับทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งมากจนเกินไปเอาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมารวมกันไม่ว่าจะเป็นการตีคอร์ดไม่ว่าจะเป็นการสตรัมไม่ว่าจะเป็นการ อะไรก็แล้วแต่ละที่ที่สุดแท้จะคิดได้นะขณะนั้นเอามารวมกันให้หมดนะครับเอามารวมกันให้หมดใช้ความรู้สึกในการเล่นให้มากนะครับใช้ความรู้สึกในการเล่นให้มากและเอาทฤษฎีมาอ้างอิงพบกันใหม่ตอนต่อไปในบทต่อไปครับเดี๋ยวจะมาพูด